สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่ผมอีกเช่นเคยนะครับกับรายการ ChargeBreak นะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการรีวิวการ์ดไฟ Vanguard ภาษาไทยเช่นเคยกับชุด VGT TD16 ที่อยู่ตรงหน้าเรานี่เองก็หรือชุดโกพลาดินนั่นเองครับผมขอปรับมุมกล้องแป๊บ โอเคล่วงช่างแม่งละ เอาละครับรายละเอียดด้านกล่องอย่าไปสนใจอะไรมันเลยโยนทิ้งได้ครับ สำหรับอันนี้ก็จะเป็นแคนโกพลาดินสายบูเฟมนะครับผม หรือ Liberator ด้วยเอาละมาดูกันที่เกรดศูนย์ใบแรกกันเลยนะครับผมกับ Liberator อัจฉริยะวอลติเมลนะครับผม ให้มา1ใบ แล้วต่อไปเป็น Liberator แห่งความหวังอันยิ่งใหญ่ Asus นะครับผม Critical Trigger ให้มาอีก4ใบ แล้วก็ Liberator Lucky Charmy นะครับผมเป็น Draw Trigger ให้มาอีก4ใบ ใบต่อไปเป็น Liberator แห่งความรู้แจ้งจูรอนนะครับ Stand Trigger ให้มาอีก4ใบ มันอยู่ในมุมกล้องกล้องตกแหละกล้องตกขออภัยครับ โอเคครับผม และใบเกรดศูนย์ใบสุดท้ายเป็น Liberator แห่งต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เอลเคลียนะครับผม ผ่านกันเลยเป็น heal trigger ให้มา4ใบ heal นี้สวยครับต้องรีบใช้ดีกว่า เรามาต่อที่เกรดหนึ่งเลยดีกว่าครับกับ ฮึบไม่ขึ้น ไม่ขึ้นโอเคขึ้นละ กับ Liberator แห่งการกบฏ โพลิอุสนะครับผมให้มา4ใบ ครับผ่านกันเลยตัว จำ skill ไม่ได้วะไม่ค่อยได้ใช้เลย ใบต่อไปนะครับเป็นปอนเกา Liberator ตัว boost หมื่นให้ Legion นะครับผมผ่านกันเลย ใบต่อไปเป็น Liberator น้อยมารอนนะครับผมตัวตีหมื่นปรับ art ใหม่ด้วยครับผม ผ่านกันเลย รวดเร็วครับรวดเร็ว และเกณฑ์หนึ่งใบสุดท้ายเป็น Liberator แห่งความเงียบ เคอร์โดนะครับผม ไม่ยอมเก็บ ให้มา4ใบผ่านกันเลยนะครับผม รวดเร็วครับและเกรด2นะครับกับ Liberator แห่งคำสาปอาโกเวลนะครับผม ตัว Legend เดี๋ยวเก็บไว้มันให้ดู Legend ทีหลัง แล้วใบต่อไปเป็น Liberator แห่งราชวงศ์ฟารอนนะครับผมตัวนี้ก็ฟารอนก็ Legend ได้แล้วนะครับผมผ่านกันเอ่ยและใบต่อไปเป็น Liberator แห่ง ความไม่ย่อท้อเคดิกส์นะครับผมไม่รู้อ่านว่าอะไร RP อะไรขออภัยนะครับผมให้มา4ใบตัวตีหมื่นวาลิลา Legion นะครับผม เดี๋ยวมันจะ Legend กับตัวเกียร์3ที่ให้มาในกล่อง ใบต่อไปเป็น Liberator แห่งการเตรียมการคาราโดคัสนะครับผมให้มา4ใบก็ เอเซฟนั่นนะครับผม และใบเกรด2ใบสุดท้ายเป็นอันเการิเวเลเตอร์นะครับผมตัวตีบวก 4,000 ถ้า van ติดลิฟถ้า van เป็น Legion นะครับผมหันกันเลย รวดเร็วครับ แล้วใบต่อมาเกรด3นะครับใบแรกเป็น Liberator เพลิงสีคราม Percival นะครับผมก็ Legend กับอาโกนะครับผม อาโกเวลนะครับผมผ่านกันเลย skill ก็เมื่อเจียนเปิด4เลือก1 call เจียนเปิด4เลือก1 call ง่ายดีเนาะใช่ปะวะ เออ ใบต่อไปนะครับเป็น Liberator แห่งความศรัทธา เควานนะครับผมให้มา4ใบรวดเร็วมากคลิปนี้สุดยอด และใบสุดท้ายเป็น Liberator Blue Flame Dragon นะครับผมให้มา4ใบก็ Legend กับ Credix นะครับผม Credix ครับผมผ่านกันเลย ครับผมยังไงก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืม ติดตาม ช่อง ChargeBreak นะครับ แล้วก็อย่าลืมดูว่า เฮ้ย ไม่ใช่ดิ เดี๋ยวก็จะมีอีกไม่กี่วันเนี้ย จะทำการเปิด CP17 ให้ดูเลยนะครับผมก็ของสายบูเฟมตัวใหม่ๆนะครับ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe มาด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย